สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันผ่านทาง Facebook Live เข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ VOA Thai นะครับประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณวัสมนอุจจรินทร์ครับประเด็นข่าวสารที่เรานำมาเสนอในวันนี้มีความหลากหลายมาก เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ซึ่งมี เรื่องค่อนข้างน่าสนใจเกิดขึ้นที่อังกฤษใช่ไหมครับคุณรัฐพลครับ
ครับช่วงปลายปีนะครับทุกสายตาก็จับจ้องว่าบริษัทใดเนี่ยจะสามารถผลิตวัคซีนได้เป็นอันดับแรกนะครับ แต่ว่าเกิดการสะดุดขึ้นในโครงการที่เรียกว่าได้รับความหวังอย่างสูงก็คือเป็นโครงการของบริษัทยา AstraZeneca กับ Oxford ที่พยายามร่วมกันคิดค้นวัคซีนต้านโควิด -19 นะครับโครงการนี้ต้องหยุดยั้งลงชั่วคราวเพราะว่ามีรายงานว่าหนึ่งในผู้ทดลองเนี่ยล้มป่วยลงนะครับ
ครับ
บริษัทยาได้ยุติโครงการนี้ชั่วคราวนะครับในวันพุธโดยระบุว่าการตัดสินใจพักการทดลองนี้เนี่ยเป็นไปตามหลักปฏิบัติ โดยทั่วไปหากว่าเกิดกรณีว่าผู้เข้าร่วมการทดลองวัคซีนเนี่ยเจ็บป่วยจากสาเหตุที่ไม่ชัดเจนและต้องการมีการสอบสวนเสียก่อนนะครับบริษัทบอกว่าจะดูอย่างละเอียดเลยทีเดียวแล้วก็ทีมงานผู้ตรวจสอบหาความจริงเนี่ยจะเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทดลองพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีความเห็นอิสระนะฮะในการทดลองว่าเกิดอะไรขึ้นรายงานระบุนะครับว่า
ครับ
ผู้เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของอาสาสมัครที่ล้มป่วยไปแต่ว่ามีข้อมูลว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นอาสาสมัครชาวอังกฤษแล้วก็มีอาการอักเสบที่ไขสันหลังนะแต่คาดว่าจะมีอาการดีขึ้นในอีกไม่นานนี้นะครับ
ครับ
โครงการของ AstraZeneca และมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยถือเป็นโครงการที่มีความหวังมากที่สุดโครงการหนึ่งนะฮะที่พัฒนาวัคซีนอยู่ขณะนี้ในโลกแล้วก็มี คาดว่าเนี่ยขณะนี้ ตอนนี้เนี่ยคืออยู่ในขั้นที่3นะซึ่งมีอาสาสมัครราว 30,000 คน
ครับ
จากสหรัฐอังกฤษบราซิลแล้วก็แอฟริกาใต้แล้วก็ ทางบริษัทก็เป็นหนึ่งใน9บริษัทที่มี CEO ออกแถลงการร่วมกันเมื่อวานนี้นะครับว่า
ครับ
จะ ไม่พยายามผลักดันให้วัคซีนเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้กับคนสาธารณชนได้โดยทั่วไปจนกว่านะฮะจะยืนยันความปลอดภัยในการทดลองเฟส 3 เสียก่อนครับคุณนพรัตน์
ครับก็เราก็ต้องรอกันต่อไปว่าวัคซีนที่เฝ้ารอเมื่อไหร่จะได้ใช้นะครับ จากเรื่องของวัคซีนมาดูที่ประเด็นสำคัญที่อเมริกาบางท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วเรื่องของเหตุการณ์ไฟป่าทางตะวันตกของสหรัฐวันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับคุณวัสมน
ค่ะก็เรื่องไฟป่าเนี่ยนะคะก็ดำเนินการได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องประมาณ3 สัปดาห์แล้วค่ะตอนนี้ก็กินพื้นที่ถ้านับเป็นหน่วยของสหรัฐก็คือ
อืม อืม
890,000 เฮกตาร์หรือว่าถ้านับเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยกันค่ะก็เป็นพื้นที่ถึง 8,900 ตารางกิโลเมตรแล้ว
อื ม
ซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยก็คือรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะซึ่งอยู่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาซึ่งในแถบตะวันตกของสหรัฐอเมริกาช่วงนี้นะคะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมากเป็นประวัติการณ์ค่ะแล้วก็ทางนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ยังคาดการณ์ด้วยว่าลมกระแสลมที่พัดแรงแล้วก็แห้งในที่จะเพิ่มขึ้นมาในวันนี้นะคะก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้ไฟป่าเนี่ยเรียกได้ว่าก็น่าจะลุกลามได้รุนแรงยิ่งขึ้นค่ะซึ่ง
อืม อืม อืม
ในสถานการณ์การ ของไฟไหม้ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะก็ในช่วง2วันที่ผ่านมาค่ะเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยนะคะก็ต้องช่วยชีวิตประชาชนหลายร้อยคนค่ะที่ติดในป่าสงวนแห่งชาติเซียร่าซึ่งอยู่ทางตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งอาคารเพลิงไหม้นี้นะคะได้ทำลายอาคารถึง 365 หลังรวมถึงบ้านเรือน 45 เรือนในป่าสงวนดังกล่าวค่ะ
อืมครับ
แล้วก็กรมป่าไม้ของสหรัฐก็ยังระบุด้วยว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะต้องอพยพไปยังที่พักฉุกเฉินหลังจากที่เพลิงไหม้ค่ะก็เรียกได้ว่าทำลายอาคารทุกประเภทเลยรวมถึงแม้แต่สถานีดับเพลิงเองก็ถูกเพลิงไหม้เนี่ยทำลายจนเสียหายไปด้วย
อืม อืม ครับ
โดยสถานีดับเพลิงที่เสียหายนะคะอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติลอสพาเดรสทางชายฝั่งตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ทั้งนี้นะคะเหตุเพลิงไหม้เนี่ยทำให้ประชาชนในรัฐแคลิฟอร์เนียหลายพันคนต้องอพยพจากบ้านเรือนในขณะที่กรมป่าไม้ของสหรัฐค่ะสั่งปิดป่าสงวนแห่งชาติทั้ง8แห่งที่อยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็รวมถึงจุดที่ตั้งแคมป์ทั้งหมดในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะนอกจากในรัฐแคลิฟอร์เนียเองรัฐอื่นที่ได้รับผลกระทบแล้วก็อยู่ทางตะวันตกของสหรัฐนะคะก็คือรัฐวอชิงตันและรัฐโอเรกอนค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าน่าสลดใจเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองมัลเดนรัฐวอชิงตันค่ะเพราะว่าพายุเพลิงเนี่ยได้ปะทุขึ้นมาในช่วงราวเที่ยงวันของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็กลืนกินอาคารบ้านเรือนภายในเมืองถึง
อืม อืม
80% ค่ะก็คือรวมหมดเลยทั้งอาคารบ้านเรือนสถานีดับเพลิงที่ทำการไปรษณีย์ศาลากลางแล้วก็ห้องสมุดเนี่ยถูกทำลายในเมืองภายในเมืองนะคะถูกทำลายไปถึง 80% ภายในช่วงเวลาเพียงแค่3ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ครับถือว่ามีความเสียหายมากแล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะสามารถยุติได้เมื่อไหร่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ประชาชนที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับจากของสหรัฐมีประเด็นเรื่องการโจมตีเกือบจะฆ่าชีวิตผู้นำหรือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของอัฟกานิสถานในวันนี้ใช่ไหมครับคุณวสมน
ใช่ค่ะก็เหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้นะคะเป็นการระเบิดขบวนรถเพื่อมุ่งโจมตีอัมดุลลาซาเลค่ะเป็นรองประธานาธิบดีคนที่1ของอัฟกานิสถานค่ะในกรุงคาบูเมื่อช่วงเช้าวันพุธนะคะถึงทางรองประธานาธิบดีซาเลเนี่ยจะรอดชีวิตมาได้ค่ะพร้อมกับบุตรชายที่อยู่ในรถคันเดียวกันแต่ก็เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย10คนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากโดยทางกระทรวงสาธารณสุขของทางอัฟกานิสถานเนี่ยคาดการณ์ว่าจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยค่ะน่าจะเพิ่มมากขึ้นซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตที่มีจำนวนค่อนข้างมากเนี่ยนะคะก็คือเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์ระเบิดค่ะเป็นระเบิดที่ติดตั้งอยู่ที่ริมถนนเพื่อรอโจมตีขบวนรถของรองประธานาธิบดีที่ขับผ่านมาแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันพุธซึ่งถือว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่หลายคนเนี่ยก็คือกำลังออกจากบ้านเพื่อที่จะไปทำงานกัน
อืม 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 ครับ
ค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะผู้คุ้มกันของรองประธานาธิบดีหลายคนค่ะก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเช่นกันค่ะผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยระบุว่าซากเพลิงไหม้จากการระเบิดในครั้งแรกเนี่ยมันกลายเป็นชนวนจุดไฟไปยังร้านขายแก๊สที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวทำให้การระเบิดเนี่ยมีขึ้นถึง2ระลอกค่ะ
อืม อืม โอ้ ครับ
ประธานาธิบดีอัชราฟกานีของอัฟกานิสถานนะคะก็แน่นอนค่ะว่าต้องประณามเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าวเช่นเดียวกับสำนักงานของสหภาพยุโรปในอัฟกานิสถานที่ระบุใน Twitter ค่ะว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการกระทำรุนแรงของผู้ต้องการทำลายความพยายามสร้างสันติภาพในอัฟกานิสถานครั้งนี้นะคะเรียกว่าไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่รองประธานาธิบดีซาเลถูกโจมตีเมื่อปีที่แล้วค่ะก็มีเหตุการณ์โจมตีสำนักงานของเขาในกรุงคาบูค่ะซึ่งก็ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตถึง
อืม
20 คนค่ะ
อืม
สำหรับที่น่าสนใจสำหรับการโจมตีครั้งนี้นะคะเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเจรจาสันติภาพนัดแรกระหว่างกลุ่มตาลิบันแล้วก็กับทางการของอัฟกานิสถานซึ่งมีกำหนดการว่าจะมีการเจรจากันที่ประเทศกาตาร์ค่ะโดยก่อนหน้านี้ในการเจรจาเลื่อนออกไปเพราะว่ามีการปล่อยตัวนักโทษระดับสูงของกลุ่มตาลิบันซึ่งนักโทษทั้ง6คนเนี่ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการตัวของทางรัฐบาลออสเตรเลียและฝรั่งเศสแล้วก็จนถึงขณะนี้นะคะทางกลุ่มตาลิบันก็ยังปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม ครับก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความเสียหายได้มากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเจรจาสันติภาพที่ระหว่างอัฟกานิสถานกับตาลีบันจริงๆแล้วก็มีสหรัฐเป็นผู้เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยซึ่งก็จะนำไปสู่ประเด็นถัดไปที่คุณรัตพลมาพูดถึงเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐจีนซึ่งจะ อาจจะชัดเจนขึ้นหรือไม่ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีของอาเซียนที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้เวียดนามนะครับเป็นโต๊ะโผการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนแต่ว่าโดยภาพรวมก็คือจัดแบบออนไลน์กันนะครับโดยมี
อืม อื ม
รัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศสมาชิก10แห่งเข้าร่วมพร้อมด้วยการหารือกับตัวแทนของฝั่งจีนแล้วก็ฝั่งสหรัฐนะรัฐมนตรีไมค์พอมเปโอของสหรัฐเนี่ย มีกำหนดที่จะเข้าร่วมด้วยนะครับ ทีนี้การพบกันครั้งนี้ ในการประชุมที่มีอาเซียนเป็นโต๊ะโผเนี่ยผู้สันทัดกรณีมองว่า ประเทศอาเซียนเนี่ยจะ มีท่าทีอย่างไรเมื่อสองประเทศมหาอำนาจที่มีความขัดแย้งแบบ
อืม
ชนกันอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
จะเข้าร่วมเพราะฉะนั้นบรรยากาศเนี่ยคงจะมีความต้องเดินหน้าด้วยความละเอียดอ่อนนะครับ
อืม
โดยที่ประเด็นสำคัญนะก็มีหลักๆ2เรื่องที่นักวิเคราะห์หยิบมาพูดถึงประเด็นแรกก็คือเรื่องของความขัดแย้งในทะเลจีนใต้เพราะว่าจีนเนี่ยได้อ้างกรรมสิทธิ์แทบจะทั้งหมดนะครับของทะเลจีนใต้ขณะที่ประเทศคู่พิพาทหลายประเทศก็อยู่ในอาเซียนเช่นฟิลิปปินส์บรูไนนะแล้วก็เวียดนามนะ
ครับ อืม
ประเทศในอาเซียนเนี่ยมองนะครับว่าถ้าอเมริกาเข้ามามีบทบาทเรื่องการทหารทางการทูตเพื่อที่จะถ่วงดุลจีนก็จะเป็นการดีเพราะว่ามีหลายประเทศนั้นกังวลถึงภัยคุกคามจากจีนโดยเฉพาะในเรื่องทะเลจีนใต้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเป็นจีนเนี่ยก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นประเทศในอาเซียนบางประเทศก็อยากจะได้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากจีนนะ
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจทุกระทมจากผลกระทบจากโคโรนาไวรัสนะครับซึ่งทูตของจีนประจำอาเซียนก็เคยกล่าวไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับว่าเงินที่จีนจัดสรรไว้เพื่อบรรเทาทุกข์จากโควิด
อืม
-19 สำหรับนานาประเทศมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยมีบางส่วนที่เตรียมจัดสรรไว้ให้ประเทศในอาเซียนด้วยนะครับ
อืม
โดยสำหรับการความคาดหวังต่อรัฐมนตรีพอมเพโอนะครับทางด้าน นักวิชาการก็ได้วางมองไว้นะครับว่าอเมริกาเนี่ยก็คงจะต้อง ส่งแมสเสจหรือว่าแสดงท่าทีว่าสหรัฐนั้นสนับสนุนเสรีภาพในการเดินเรือเดินทะเลในบริเวณ
ครับ
ทะเลจีนใต้ซึ่งหลายประเทศมีข้อพิพาทกับจีนอยู่นะฮะ
อืม
ส่วนประเด็นความขัดแย้งแบบ ที่กำลังร้อนอยู่ระหว่างสหรัฐและจีนนั้น เราทราบกันหลายเรื่องทั้งเรื่องการค้านะฮะเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็การแข่งขันกันเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในโลกออนไลน์ เรื่องนี้นักวิเคราะห์บอกครับว่า เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ประเทศอาเซียนที่อยากจะให้จีนสนับสนุนทางเศรษฐกิจอยากจะให้อเมริกาสนับสนุนการทหารเนี่ยคงจะไม่ไปแตะเรื่องที่สองมหาอำนาจนี้เนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่เพราะว่าการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเปิดเผยเนี่ยก็จะทำให้อีกมหาอำนาจหนึ่งเนี่ยไม่พอใจได้นะฮะสิ่งที่จะเห็นในการประชุมอาเซียนครั้งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเน้นย้ำถึงการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันและสิ่งที่จะไม่เห็นก็คือการเอาตัวของอาเซียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งของสหรัฐและจีนที่มีอยู่ขณะนี้ครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ อืม ครับก็เราไปติดตามดูกันนะครับว่าการประชุมที่เกิดขึ้นจะมีอะไรน่าสนใจหรือผิดไปจากที่เราได้ยินกันหรือเปล่าจากเรื่องของนโยบายต่างประเทศที่สหรัฐมีกับจีนหรือกับประเทศอื่นๆมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการถอนทหารในอัฟกานิสถานกับอิรักมาฝากใช่ไหมครับคุณวัสมน
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะทางพลเรือเอกเคนเนธแฟรงค์แมคเคนซีค่ะซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐก็เพิ่งเปิดเผยนะคะว่ากองทัพสหรัฐจะลดจำนวนกองกำลังในอัฟกานิสถานค่ะจากที่มีอยู่ตอนนี้ 8,600 กองให้เหลือ 4,500 กองภายในต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะแล้วก็จะมีการถอนกองกำลังจากทางอิรักเพิ่มเติมด้วยเช่นกันซึ่งทางพลเรือเอกแมคเคนซีนะคะก็ยืนยันค่ะว่าถึงกองกำลังของสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานเนี่ยจะเหลือ
อืม อืม
4,500 กองแต่ทางกองทัพสหรัฐก็จะยังทำงาน ตามวัตถุประสงค์ได้อย่างเต็มที่ค่ะแล้วสหรัฐเนี่ยก็ถอนกำลังเพื่อต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าทางสหรัฐไม่ต้องการที่จะใช้กำลังเข้ายึดครองพื้นที่ใดแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมีการคงกองกำลังไว้บางส่วนเพื่อประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์แล้วก็ต้องการเพื่อที่จะให้แน่ใจว่ากลุ่มกองกำลังอย่างเช่นกลุ่มอัลกออิดะห์แล้วก็ไอซิสเนี่ยจะไม่สามารถเข้าที่ดังกล่าวเพื่อโจมตีสหรัฐได้ค่ะ
อืม อืม อืม
ทั้งนี้นะคะก็คือคาดการณ์ว่าอย่างที่ในข่าวที่แล้วที่เล่าไปว่าที่ ว่าฝ่ายต่างๆในอัฟกานิสถานค่ะกำลังมีจะเริ่มการเจรจาสันติภาพนัดแรกในสัปดาห์นี้ที่
อืม
ในกาตาร์นะคะในขณะที่สหรัฐเองเนี่ยก็เรียกร้องให้นานาชาติค่ะให้กลุ่มต่างๆในอัฟกานิสถานเนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่าโอกาสทางประวัติศาสตร์นี้นะคะยุติสงครามอันยาวนานในอัฟกานิสถานค่ะแล้วก็ในวันเดียวกันนะคะพลเรือเอกแมคเคนซี่ค่ะก็กล่าวว่าจะมีการลดจำนวนกองกำลังสหรัฐในอิรักจาก
อืม
5,200 กองเหลือ 3,000 กองค่ะซึ่งก็ทางพลเรือเอกแมคเคนซี่ก็ยืนยันเช่นกันว่าจะไม่กระทบกับศักยภาพของสหรัฐในอิรักนะคะแล้วก็แม้ว่าจะยังคงมีการโจมตีจากกองกำลังตัวแทนของทางฝั่งอิหร่านอย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะก็ไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่อเมริกันบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแล้วก็ทางฝ่ายอิรักก็ไม่ได้มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะโดยทางกองทัพของสหรัฐก็ยืนยันค่ะว่า
ครับ อืม
กองทัพที่เหลือของสหรัฐในอิรักเนี่ยจะช่วยถอนรากถอนโคนกลุ่มไอซิสที่เหลือในอิรักโดยสหรัฐตัดสินใจถอนกองกำลังบางส่วนออกเพราะเห็นว่ากองกำลังความมั่นคงของอิรักมีศักยภาพสูงขึ้นค่ะเรื่องนี้ก็มีมุมมองจากทางนักวิชาการนะคะ
อืม อืม
คือคุณแบรดลีย์โบแมนค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารประจำสถาบันคลังสมอง Foundation for Defense of Democracies ในกรุงวอชิงตันค่ะก็แสดงความกังวลว่าการถอนกองกำลังจากทั้งสองประเทศเนี่ยมันสอดคล้องกับปฏิทินทางการเมืองของสหรัฐเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะมีการถอนกองกำลังภายในต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ทุกท่านก็คงทราบดีว่าต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะในวันที่3จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม
ทางผู้เชี่ยวชาญก็เห็นว่าการถอนกองกำลังที่สอดคล้องกับปฏิทินทางการเมืองของสหรัฐเนี่ยก็อาจจะมีจุดประสงค์ทางการเมืองอยู่ซึ่งการถอนกองกำลังครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นจำนวนมากแล้วก็รวดเร็วกว่าที่เคยมีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางคุณโบแมนก็เห็นว่าก็ยังนับเป็นเรื่องที่ดีที่สหรัฐก็ยังคงกองกำลังบางส่วนไว้ในทั้งสองประเทศบ้างค่ะซึ่ง
อืม อืม ครับ
ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็คือเคยกล่าวตั้งแต่ การทำแคมเปญหาเสียงเมื่อปี 2016 ค่ะก็คือเมื่อ4ปีที่แล้วตอนนั้นก็เคยกล่าวว่าเขาต้องการยุติสงครามที่ไม่สิ้นสุดของสหรัฐลงแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยกล่าวกับนายกรัฐมนตรีอิรักนะคะระหว่างการพบปะกันที่ทำเนียบขาวเมื่อเดือนที่แล้วค่ะว่าสหรัฐได้ถอนกองกำลังออกจากอิรักอย่างค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็หวังว่าอิรักจะสามารถป้องกันตนเองได้โดยไม่ต้องมีกองกำลังของสหรัฐอีกต่อไปค่ะ
อืม อืม ครับโอเคเราก็จะดูกันว่าการถอนทหารจะเป็นไปยังไงต่อไปนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีข่าวธุรกิจสั้นๆมานำเสนอนะครับเรื่องแรกเรื่องของนายกอังกฤษครับวันนี้ออกมายืนยันครับว่าแผนการถอน อังกฤษออกจาก Brexit จากยุโรป Brexit เนี่ยจะเป็นเดินหน้าโดยมีกฎหมายตัวใหม่มาเป็นประเด็นสำคัญเพราะกฎหมายตัวนี้จะทำให้ตามเนื้อข่าวนะครับอังกฤษสามารถทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศได้อย่างเต็มหน้า เต็มใจแล้วก็จงใจเป็นกฎหมายที่จะทำให้อังกฤษไม่ต้องทำตามข้อตกลง Brexit ที่เซ็นไว้กับทางEU เมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งทาง EU ก็ค่อนข้างกังวลว่าการบิด เบือนข้อตกลงนี้จะทำให้เกิดความเสียหายต่อความเชื่อมั่นและกระทบแผนการค้าเจรจาต่างๆระหว่างอังกฤษกับ สหภาพยุโรปและประเทศอื่นด้วยเพราะว่าจริงๆถึงแม้ว่าอังกฤษจะออกจาก สหภาพยุโรปมาตั้งแต่ต้นปีแต่ยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Single Market ตลาดเดียวซึ่งจะมีผลถึงสิ้นปีนี้นั้นสองฝ่ายต้องมีการเจรจาเรื่องการตกลงเพราะว่าจะต้องปลอดภาษีหรือเปล่าอย่างไรต่อไปแต่ว่าทางอังกฤษออกกฎหมายใหม่มาซึ่งมีเนื้อหาที่ยังไม่มีรายละเอียดมากนะฮะแต่มองว่าเป็นเนื้อหาเข้าข้างตัวเองและยอมที่จะไม่ทำตามกฎที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้ก็ต้องดูว่าอังกฤษจะผ่านกฎหมายนี้ออกมาสำเร็จหรือเปล่าและสหภาพยุโรปจะทำอย่างไรต่อไปนะครับอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการควบรวมกิจการระหว่างแบรนด์สินค้าชื่อดังสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยนะครับ LVMH จากฝรั่งเศสประกาศยกเลิกข้อตกลงซื้อกิจการอัญมณีเครื่องประดับ Tiffany & Co มูลค่า 14,500 ดอลลาร์500 ล้านดอลลาร์นะซึ่งจริงๆแล้วมีกำหนดจะต้องมีการลงนามภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ว่าทางรัฐบาลฝรั่งเศสติงมาบอกว่าขอเวลาตรวจสอบเรื่องแผนการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของอเมริกาก่อนซึ่งยังไม่เกิดขึ้นแต่อยากจะขอพิจารณาเรื่องนี้ทั้งจะให้ LVMH เลื่อนไปสัก 2-3 เดือน LVMH ก็มองว่า อย่างนั้นขอยกเลิกเลยดีกว่าซึ่งทางทิฟฟานีก็ไม่เห็นด้วยก็จะบอกว่าจะไปฟ้องศาลว่าตกลงกันแล้วควรจะมาซื้อแต่ก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าตอนที่เขาเริ่มตกลงกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างมันยังโอเคอยู่แต่พอเกิดเรื่องของโควิดปุ๊บทำให้ธุรกิจค้าปลีกมันย่ำแย่มากยอดขายตกลงผู้เชี่ยวชาญมองว่าแม้กระทั่งตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยปีนี้คงจะตกได้ถึง 30% และจะฟื้นตัวอีกทีครึ่ง2ปีข้างหน้าคือถึงแม้ว่าดีลนี้มันดูดีตอนต้นแต่ตอนนี้ทุกฝ่ายก็อาจจะกังวลก็เข้าใจได้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ซื้อกันหรือเปล่าปิดท้ายเรื่องของออสการ์ครับผู้สถาบันศิลปะและวิชาการทางภาพยนตร์ที่รู้จักกันนะครับในชื่อออสการ์เนี่ยประกาศกฎใหม่ครับว่าผู้ที่จะเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมตั้งแต่ปี 2024 ต้นไปจะต้องมีสัดส่วนการจ้างงานผู้ที่เป็นชนที่ไม่ใช่ผิวขาวนะพูดทั้งหมดนะแล้วก็ผู้ที่มีปัญหาเรื่อง พิการรวมทั้งสมาชิกของกลุ่ม LGBTQ ให้เข้ามาอยู่ทั้งหน้าจอและหลังจอเพื่อที่จะให้มีความหลากหลายในการว่าจ้างงานรวมทั้งสะท้อนภาพของผู้ชมในปัจจุบันที่มีความหลากหลายมากขึ้นก็เฉพาะรางวัลนี้รางวัลเดียวนะฮะรางวัลอื่นยังไม่มีก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของออสการ์ที่ถูกวิจารณ์มาตลอดโดยเฉพาะเมื่อปี 2016 เขาบอกว่าผู้ที่เข้าชิงรางวัลการแสดง4สาขาเป็นคนผิวขาวทั้งหมด เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจในวงการธุรกิจบันเทิงนะครับ ครับโอเค หมดเรื่องทุกอย่างที่วันนี้นำเสนอแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมพรุ่งนี้กลับติดตามกันได้ใหม่วันนี้ผมนพรัตน์คุณรัฐพลและคุณวัสมนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ